อ้วน ทำอะไร ทำอะไรโย อ้วนทำอะไรโย อ้วน <laughs> ไม่ วุ่นใช่ไหม ยุ่งอยู่ใช่ไหม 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 <laughs> อ้วนยุ่งอยู่ใช่ไหม พ่อไม่กวนแล้วนะ ถ้างั้นอ่ะ อ่ะ พ่อทำงานก่อนละ พ่อไม่อยากรบกวนอ้วนอ่ะ <laughs> นั่งดีๆ จะกินก็นั่งดีๆ เอ๋ ทำเป็นยุ่ง งานเยอะ ธุระรัดตัว โอ้โห กินไม่เคี้ยวเลยนะอ้วน นั่งดีๆ เอ๋ ธุรกิจรัดตัวจริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องอาบน้ำแล้วนะอ้วน เริ่มมอมละ อืม เสียงไอหรืออะไรเนี่ย อ่ะ แบ่งสองชิ้น โอ้ เขี้ยวโดนมือพ่อ อีกสองลูก อีกสองลูก วันนี้พ่อจัดหนักครับ โอ้ เขี้ยวอ่ะ ทำไมวันนี้ ที่เขี้ยวโดนพ่อไปสองรอบแล้วอ่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ เออ อ่ะ โอ้ย จะรีบไปไหน ไม่ได้มีใครแย่งกินซะหน่อย <laughs> กระชาก กระชาก อ่ะ ลูกสุดท้าย แล้วหลังจากนั้นก็ไปทำธุระต่อนะ รีบกินไปไหนเนี่ยฮะอ้วน กีบเท้ามันไม่ออกไปไหนหรอก มันไม่วิ่งหนีหรอก <laughs> หมดแล้ว อืม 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 เสื้อใส่ดีๆนะครับ นู่น ไป ทำธุระต่อได้ละ <laughs> โอ้โห กระหายมากเลยครับ กระหาย <laughs> ดูดิ ดูชมพู่ดิ ชมพู ชมพู ที่นอนพ่อนี่เต็มไปด้วย น้ำลายครับ โอเคครับผมวันนี้ ดูมอมแมมมาก โอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ตีด้วยนะครับ ที่ประกาศแล้วครับผม